อร่อยไหมยี่หวา นี่โหม้วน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  อร่อยไหมคะ นี่ อร่อยไหมนี่ อืม อ่ะยี่หวากินเลย เอาเร็ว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  อ่ะให้คนนี้ก่อน สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวกินก่อนกินก่อน กินก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนลูก นี่อ่ะพี่ยี่หวาเตรียมตัว พี่ยี่หวากินหรือยัง อ่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ กินหรือยังอ่ะกินแล้วอ่ะสวัสดีค่ะอ่ะซดเลยครับซดซดซดนี่กินเยอะๆเลย อ่ะยี่หวา กินให้ป้าดูหน่อย หิวจังเลยอ่ะ ว้าวอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะอ่ะพี่ยี่หวาอ่าหนึ่ง ว้าวเก่งจังเลยพี่ยี่หวา ว้าว เผ็ดไหมพี่ยี่หวา อืมเด็กๆอร่อยมากอร่อยไหมเด็กๆยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย เฮ้น่ารัก
กิจกรรมวันแม่ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งบ่มีลูกจ้า มีแต่คุณแม่ แต่ว่ากิจกรรมนี้อุ๋งอิ๋งเลยพาน้องยี่หวากับเพื่อนเพื่อนเดอะแก๊งเนาะ พากันมากินข้าวปุ้นจ้า เดอะแก๊งของเฮาก็จะมีนำทีมด้วยพี่ยี่หวานะคะ แล้วก็ลูกหัวหน้าตุ้ย แล้วก็ทีมงานของเพิ่นอีกสองคนจ้า ข้าวปุ้นก็เป็นข้าวปุ้นนี่น้ำยากะทิกับน้ำยาป่า บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อจ้า เฮ็ดธรรมดาเด็กน้อยกินได้
ช้างช้างช้างน้องรู้จักช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
กินขนมเส้นเสร็จแล้วก็มาร้องเพลงช้างให้พี่ให้น้องฟังจ้า นำความน่ารักมาให้พี่ให้น้องได้รับชม ความน่ารักของเด็กๆไปด้วยกันนะคะ